กลากกับเกลื้อนใช้อะไรรักษาหายเร็วที่สุดนะครับอันดับแรกนะเราต้องมารู้จัก กลากกับเกลื้อนก่อนนะครับถ้าเป็นกลากใช่ไหมกลากเนี่ยมันจะเป็น กลมๆนะขอบชัดๆนะครับแล้วก็จะมี ตรงขอบมันจะมีนูนๆแดงๆขึ้นมานะอันนี้คือกลากนะครับต่อไปเป็นเกลื้อนเกลื้อนนะมันจะเป็น ขาวๆนะเป็นวงๆขาวๆนะกระจายไปทั่วๆนะตรงขอบมันอ่ะจะไม่ได้นูนๆขึ้นมาหรือว่าจะไม่ได้เป็นสีแดงๆขึ้นมาเหมือนกับตัวกลากนะครับนะ สองอันนี้นะนอกจากลักษณะภายนอกมันแตกต่างกันนะความแตกต่างของมันเนี่ย เกิดจากการติดเชื้อราคนละตัวกันนะแต่ยังไงก็ตามนะครับ อีสองตัวนี้ รักษาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับคือใช้ยาทาฆ่าเชื้อราเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ ทีนี้คนก็ มาสงสัยว่าอ้าวแล้วสังคังคืออะไรคะสังคังมันก็คือกลากที่เป็นบริเวณง่ามขานะครับหรือว่าบริเวณใกล้ๆกับอวัยวะเพศนะ ก็สังเกตไปดูตรงสังคังนะครับก็จะเป็นแบบวงๆใช่ไหมเป็นขอบนูนๆขึ้นมานะครับบางครั้งนี่ขอบก็เป็นสีแดงๆบางครั้งก็เป็นสีออกคล้ำๆดำๆหน่อยประมาณนี้นะทีนี้สมัยก่อนใช่ไหมเวลาเป็นกลากเป็นเกลื้อนใช่ไหมล่ะเขาก็จะชอบแบบบอกว่าให้เอากระเทียมผสมกับ เหล้าขาวใช่ไหมแล้วก็แบบเอามาทาใช่ไหมล่ะจริงๆมันก็พอจะได้ผลนะแต่มันช้ามากแล้วมันก็แสบมากนะครับใครเห็นคลิปนี้หรือว่ามีเพื่อนที่เป็นกลากเป็นเกลื้อนนะไม่ต้องบอกให้เขาเอาอีเหล้าขาวผสมกับกระเทียมมาทาเลยนะมันแสบมากนะครับแล้วมันก็ช้ามากด้วยแล้วผลการรักษามันก็ไม่ค่อยดีนะครับนะ วิธีการรักษาที่ง่ายที่สุดเลยนะครับคนไข้เดินไปร้านขายยาแล้วบอกเภสัชหรือว่าเป็นกลากเป็นเกลื้อนนะครับแล้วเขาก็จะเอายามาให้เราทานะมีทั้งโคลไตรมาโซลครีมใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคีโตโคนาโซลครีมนะครับแล้วก็จะมีตัวอื่นๆออกมาเพิ่มออกมาหลังๆมาที่มันประสิทธิภาพมันดีขึ้นนะเวลาทาเนี่ยก็ทาทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับบางคนเนี่ยบางยาตัวยาที่มันดีมากๆนะมันก็สามารถทาได้แค่วันละครั้งนะเวลาทานะสมมุติว่าเป็นกลากเป็นเกลื้อนนะครับ เราจะต้องทาให้เลยขอบมันนะ เลยขอบขึ้นไปอย่างน้อย1 เซนถึง1 เซนครึ่งนะครับเพราะว่าเชื้อราเนี่ยมันเดินไปถึงจุดที่มันเลยขอบอ่ะหมายความว่าไงสมมติว่าวงมันเป็นวงกลากวงเกลื้อนมันเป็นวงแค่นี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเชื้อราน่ะมันขยายไปกว้างถึงขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทาให้เกินขอบอย่างน้อย1 เซนติเมตรนะครับนะ แล้วเวลาทานะสมมุติว่าทาแล้วแบบ แบบกลากกับเกลื้อนมันหายไปแล้วนะ หายไปแล้วอย่าเพิ่งหยุดทานะเชื้อรามยังมีอยู่นะครับให้ทาต่อเนื่องไปอีกประมาณสัก2สัปดาห์นะครับบางคนเพื่อความชัวร์ก็ทาต่อเนื่องไปอีกหลังจากหายแล้วประมาณ1เดือนก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็เวอร์ไปเนาะก็ทาต่อเนื่องหลังจากที่หายไปแล้วประมาณแค่สัก2สัปดาห์ก็ได้นะครับนะบางคนถามหมอแล้วพวกซีมาโลชั่นพวกอะไรอย่างเงี้ย มันโอเคไหมจริงๆมันก็ได้ผลนะมันก็ได้ผลระดับหนึ่งเลยแต่ข้อเสียคือมันแสบอะแสบเหมือนเอากระเทียมกับเหล้าขาวทาเลยแล้วมันก็หายช้าด้วยคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีตัวอื่นอ่ะที่มันได้ผลเหมือนกันแล้วก็ราคามันก็ไม่ได้แพงกว่ากันอะไรมากมายเนาะก็เอายาทาฆ่าเชื้อราโดยตรงดีกว่าเนาะ ยาพวกซีมาโลชั่นอะไรอย่างงี้นะมันจะใช้หลักการในการลอกออกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการลอกผิวหนังออกอ่ะลอกผิวหนังที่มันติดเชื้อราออกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันลอกผิวหนังออกไปใช่ไหมมันก็จะติดกับเชื้อราไปด้วยมันก็เลยหายได้นะครับแต่ว่ายาฆ่าเชื้อราดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเจ็บไม่ต้องแสบมากหายเร็วกว่าด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับถ้าอยากให้เพื่อนดูด้วยก็กดแชร์ด้วยนะครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ